คลิปนี้พิเศษสุดๆเลยค่ะ ปูจะพาทุกคนมาชมคุณภาพงานก่อสร้างบ้านที่ดีนะคะ งานดีงานร้อยเป็นยังไง ต้องดูคลิปนี้นะคะ ลง detail ให้ทุกจุดเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่คุณภาพงานหลังคาก่อนเลยนะคะสำหรับงานหลังคาที่ดีนะคะ มุงออกมาแล้วแผ่นกระเบื้องจะต้องเรียบเนียนสวยงาม ไม่มีแผ่นกระเดิด ไม่มีแผ่นขบกัน แล้วก็ตามแนวสันหลังคาต่างๆนะคะ ตรงนี้จะต้องได้แนวสวยงามค่ะ ของบริษัท พี จี Home เรา เวลาเราตรวจงานหลังคาเนี่ย เราใช้โดรนนะคะ ในการบินตรวจงานหลังคาบ้านลูกค้าทุกหลัง เพราะฉะนั้นคุณภาพมั่นใจได้เลยค่ะ สำหรับคุณภาพงานผนังบ้านที่ดีนะคะ ก็ตามเหลี่ยมตามมุมของตัวบ้านนะคะ ทั้งภายนอกภายใน เหลี่ยมเสาเหลี่ยมมุมห้อง จะต้องได้เหลี่ยมได้มุมสวยงามทั้งหมดนะคะ ของ พี จี Home เราตรวจทุกจุดเลยนะคะ แล้วก็ผนังบ้านค่ะ จะต้องเรียบเนียน ไม่มีเว้าไม่มีนูนนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สร้างบ้านกับบริษัท พี จี Home ปูจะบอกว่าของบริษัทเรานะคะ เราจะจบผนังเป็นผิวฉาบพิเศษ skim coat ให้ด้วย เพราะฉะนั้นสร้างบ้านกับปู ผนังบ้านเรียบเนียนสวยงามทุกหลังค่ะ คุณภาพงานกระเบื้องที่ดีนะคะสำหรับกระเบื้องพื้นเนี่ยถ้าคุณภาพบ้านตอนตรวจงานออกมาตั้งแต่ครั้งแรกบ้านได้ฉากได้มุมสวยงามนะคะ มันก็จะส่งผลให้ตอนที่เราปูกระเบื้องอะค่ะ เราจะทิ้งเศษกระเบื้องให้เป็นเศษใหญ่ ไม่มีเสี้ยวหางหนูนะคะ ซึ่งบริษัท พี จี Home เราจะมีการตรวจสอบเรื่องการเปิดฉากเปิดแนวก่อนปูกระเบื้องทุกหลังเลยค่ะและตัวกระเบื้องนะคะ เมื่อปูไปแล้วค่ะ จะต้องดูตามมุมต่างๆนะคะว่าสี่มุมของแผ่นกระเบื้องเนี่ยเรียบเนียนนะคะ ไม่มีกระเบื้องกระเดิดค่ะ ซึ่งตัวกระเบื้องของ พี จี Home ทุกหลังนะคะ เมื่อปูเสร็จแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจเคาะเรื่องกระเบื้องกลวงนะคะ ทุกแผ่นทุกมุมเลย สี่มุมของกระเบื้องเคาะทั้งหมดนะคะ ตรงนี้ลูกค้าที่สร้างบ้านกับ พี จี Home มั่นใจได้เลยนะคะว่าไม่มีปัญหาเรื่องกระเบื้องร่อนแน่นอนค่ะ และงานเคาน์เตอร์ครัวที่ดีนะคะ จะต้องได้รับการออกแบบตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ความสูงค่ะของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยต้องได้มาตรฐานที่เป็น Human Scale แบบเราใช้งานเราใช้สะดวกค่ะ ส่วนเรื่อง hood นะคะ ระดับความสูง hood ตำแหน่งการติดตั้งเตานะคะ ตรงนี้เราจะต้องเซตออกมาให้ได้ระยะที่ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมนะคะ พี จี Home ดูแลให้หมดเลย แล้วก็ด้านใต้นะคะของงานเคาน์เตอร์ครัวค่ะ เราจะจบเป็นงานปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลยนะคะ ภายในค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะ งานเคาน์เตอร์ครัวที่ดีค่ะ ตามเหลี่ยมตามมุมต่างๆนะคะ จะต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็ปูออกมาเนี่ย มันจะต้องเรียบเนียนตามมุม แล้วก็รอยต่อที่มันเป็นรอยต่อของคิ้วต่างๆค่ะ ก็จะต้องได้ฉากสวยงามด้วยนะคะ เมื่อติดตั้งตัวอ่างล้างจานอะไรต่างๆ อุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอ่างพวกนี้ก็จะต้องได้รับการตรวจสอบว่าไม่มีรั่วซึมนะคะ พร้อมใช้งานจริงๆ ติดตั้งแน่นหนาจริงๆค่ะ มาที่คุณภาพของงานบานประตูกันนะคะสำหรับการติดตั้งงานประตูเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่คุณภาพของวงกบเลยนะคะ ตัววงกบเราจะต้องมีการตรวจงานกันตั้งแต่เริ่มต้นก่อฉาบเลยค่ะ ว่าวงกบประตูติดตั้งออกมาแล้วต้องได้ฉากแล้วก็ไม่ล้มนะคะ ส่วนการติดตั้งงานบานประตูค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ ตัวงานบานประตูเนี่ยตัวบานพับนะคะ จะต้องติดตั้งแล้วก็เว้นระยะให้ได้มาตรฐานนะคะ ตัวน็อตต่างๆจะต้องมีครบทั้งหมด และสำหรับบานพับประตูของบริษัท พี จี Home เรานะคะ เราใช้เป็นบานพับสแตนเลสของ Hafele เลยค่ะ ส่วนตัวบานประตูนะคะ เมื่อติดตั้งแล้วค่ะ ก็จะต้องตรวจสอบว่าเรียบเนียนไม่มีบิดไม่มีล้มนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ก็จะต้องมีการเช็คว่าระดับด้านล่างเนี่ยลอยออกมาให้อยู่ในมาตรฐานไหม ต้องไม่ลอยเกินไปแล้วไม่ติดที่พื้นเกินไปนะคะ เพราะหากติดพื้นเกินไปก็จะทำให้เวลาเปิดแล้วมีปัญหาค่ะ และสำหรับงานระบบไฟฟ้านะคะ เริ่มต้นเลยงานไฟฟ้าที่ดีเราต้องเลือกใช้อุปกรณ์ที่ดีนะคะ ซึ่งบริษัท พี จี Home เราเลือกใช้แต่แบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างตู้ control นะคะ เราเลือกเป็น Safety Cut สายไฟทั้งหลังเป็นไทยาสกิทั้งหมดเลยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะส่งมอบบ้านนะคะ เราจะมีการนัดลูกค้าตรวจ test ระบบงานไฟฟ้าทั้งหลัง ย้ำว่า test ทั้งหลังแล้วก็ทุกจุดจริงๆ จะไม่มีการสุ่มตรวจนะคะ อย่างปลั๊กเรื่องระบบกาวอะไรต่างๆค่ะ ก็จะต้องไล่ตรวจให้มันครบทุกจุดจริงๆนะคะ test ช็อต test ระบบต่างๆ test ว่าไม่มีการข้ามลาย ตรงนี้เราจะมีการตรวจสอบแล้วก็ test ให้ทั้งหมดสบายใจได้ว่าอยู่แล้วปลอดภัยจริงๆค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเทคนิคนะคะของการจบงานปูกระเบื้องของบริษัท พี จี Home เราค่ะ จะมีบ้านบางหลังนะคะที่ลูกค้าต้องการกระเบื้องแต่ละห้องนะคะเป็นคนละลายกัน จบงานยังไงให้ดูสวยงามนะคะ พี จี Home เราเวลาเราปูกระเบื้องแล้วเนี่ยเราจะมี detail การจบงานให้เมื่อปิดประตูแล้วนะคะ กระเบื้องด้านในจะไม่แลบออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็เมื่อเราอยู่ด้านใน กระเบื้องด้านนอกก็จะไม่แลบเข้าไปด้านในด้วยค่ะ จบออกมาสวยงามลื่นตาไปหมดทั้งหลังเลยค่ะ และสำหรับงานติดตั้งประตูหน้าต่างอลูมิเนียมที่ดีนะคะ เมื่อติดตั้งมาแล้วนะคะ เราจะต้องมีการมาเช็คตามขอบตามมุมต่างๆของอลูมิเนียมที่ติดตั้งแล้วนะคะ จะต้องไม่มีปูนล้นจากมีเนียมหรือมีเนียมล้นจากปูนนะคะ จะต้องเรียบเสมอค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ เมื่อติดตั้งอลูมิเนียมเสร็จแล้วก็จะต้องมีการ test ระบบน้ำของอลูมิเนียมทั้งหมดเลยว่าไม่มีรั่วซึมเข้ามาภายในบ้านนะคะ นี่ถึงจะเรียกว่างานอลูมิเนียมที่ดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบริษัทรับสร้างบ้านอยู่ ปูบอกเลยนะคะว่าคุณต้องได้เห็นผลงานจริงของบริษัทนั้นๆ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจเลือกเขามาสร้างบ้านให้คุณนะคะ